ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับขณะนี้ ชานชาลาที่สองนะครับเป็นขบวนธรรมดาที่สองหกสอง จากต้นทางสถานีหัวหินปลายทางกรุงเทพนะครับ มีตัวโดยสารไปเส้นทางต้นสำโรงท่าแฉลบนครชัยศรีวัดเกวรายสารยา ชุมทางตลิ่งชันบางบำรุไปชุมทางบางซื่อสามเสนปลายทางกรุงเทพนะครับ นำตัวรักของท่านขึ้นสถานที่นั่งบนรถให้ครบถ้วนเลยครับ ที่นี่สถานีนครปฐมที่นี่สถานีนครปฐม ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีนครปฐม โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน นำลงให้ถูกต้องครบถ้วนครับ สำหรับขบวนรถในชานชาลาทางที่สองออกจากสถานี นครปฐมแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีต้นสำโรงเป็นสถานีต่อไปครับ